สวัสดีครับ ท้องนาบ้านเรานะครับ วันนี้ จะมาให้อาหารปลา ตอนเย็นๆนะครับ เพื่อมาดูเช็คดูหน่อย นะครับ ว่ายังอยู่ดีมีสุขและมีไซส์ขนาดไหนแล้วนะครับ อายุของปลาก็ประมาณ 3 เดือนนะครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับ ก็มีปลาทับทิม นะครับปลาทับทิมปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ อ๋อก็ยังเยอะอยู่นะครับตัวก็โตขึ้น น้องก็มีนะครับ ก็กินดีนะครับ ดูก็โอเคนะครับยังอยู่ดีมีสุขอยู่ ครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ประมาณ3 เดือนนะครับ อีกหนึ่งรอบ ครับ ครับก็เป็นคลิป สั้นๆนะครับเพื่อเช็คดู ขนาดและก็จำนวนของปลานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ